สบายดีสบายดีพี่ เอฟ ซี มาทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับช่องของกินได้สาวน้อยล้องชานนะคะ ทุกคนมื้อนี้เนาะน้องดีมก็สิเอาน้ำหวานที่ต้มไว้เมื่อคืนเนาะอ่าสิไปให้ป้าน้อยอันข้างบ้านเนาะซึ่งอ่าน้องดีมกับป้าน้อยนี่มีหยังก็สิแบบมักแบ่งกันตลอดเนาะ
ไปให้ไอ้เดียมไปให้ปนอนละไปให้
ฮะ
เอาคุยดิ
แล้วก็ไปให้อ่าตุทีของเราซึ่งตุทีมันเจ้าของเผือก อ่านี่ <laughs> เผือกเนาะแต่น้องดิวไม่ได้เป็นเผือก
แม่เปิดมาพู
อ่าตุทีเป็นคนเอาเผือกเนาะให้น้องอันแม่เวิร์นมาปลูกพอดีเป็นกินแม่เวิร์นก็มาเฮ็ดน้ำหวานแล้วก็สิไปให้ตุทีเนาะทุกคนซึ่งตอนสิอ่าสิแบบบ่มีหลายเพราะว่าน้องดีมเฝ้าหม้อแม่เวิร์นหมดละอันเอ้ยน้องดีมเฝ้าหม้อให้แม่เวิร์นตอนกลางคืนแม่นบ่แล้วก็เละหมดเลยแบบ อืม <laughs> ติดหม้อติดอย่าง แล้วก็เหลือแต่วุ้นนี่
แต่ไม่เฮ็ดอะไรกันดี
เลย นี่ไปน้ำดิ่มบอ
ไปแม่ไปซื้อที่เราซื้อขนมเลยเด้อจะแม่ไปแม่จะไป
ไม่ได้หาเงิน
โอเคปะไปอันเอาน้ำหวานได้อันไปน้อยกับตัวทีดีกับไปซื้อขนมเลยปะ
พูดแต่แต่
ไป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 มันไม่กินแค่
มีสองถุงจะให้ป้าน้อยกับตุที ไป
ไปมาแล้วไปซื้อ
น้องดีจะไปด้วยนะจ๊ะ
เกือบลูกสีเกือบสีฟ้าอยู่ฮะเนี่ยเกือบสีฟ้าน้องอยู่ฮะ
ชึบน้องดีจะเกิดสีฟ้าอยู่นี่ ไป มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันคาน ใช้เงินไปซื้อขนมจับดีอ่ะ ไว้กระเป๋าไหมใครบ่เสียเออจับเอาก็ได้เนาะจับไปดีไหมแบะออกมันเสียก็หั่นน่ะ น้องดีกับเปกระเป๋าอย่างดี <laughs> ดีเอาน้ำหวานให้ไผ่
ให้ดูที
กับ
ให้เจ้าคุยดี
ป้าน้อย
กันน้อย
โอ้ย
ให้เจ้าครูแน่
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม จะไปดีแม่เงินให้นะเสียก็
ไม่ได้สามอ่ะ
โดยได้สามพัน
สาม มันไม่ขอนับปุ่นเรียกขอเอาเงินก่อน
เขาเบิ่งหยัง
มันคือมีสองอัน
สองอันเลยเห็นป้าน้อยกับอันตุทีเด้ ไปดิแค่ย่างมาไว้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  ชื่อ ซึ่งอ่าน้องดีกับป้าน้อยเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วก็
เบบีบอกเบบีบอก
มักแบ่งกันกินเนาะมีอย่างก็แบ่งกันตลอด
เบบีบอก แปะแปะ
<laughs> ไปไปดิ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ขึ้นมาขึ้นมาดิไปป้าได้นะ อุ้ยตะยานดิ
อย่าดี
อันนี้ นี่เป็นพี่วะ
อย่าเอาอะไรเร็ว
ใช่ไหมใช่ไหม นี่ไปไปเบิ่งลูกมีนายยิงกันบอกมั้ง ไปไหมย่างไป
ไม่ ขอให้ดู
ใช่ไหมใช่ไหม นี่อันนี้เป็นเงินป้าน้อยเนาะ อันนี้ใช่ไหม อ่ะห้องที่หาย ไป
อุ้ยหมา
ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวมารถเดี๋ยวเดี๋ยวฮักเอาอีกไหมใช่ไหม เฮ้ย ป้าน้อยน้ำหวานมาให้ เสะ เสะ เสะอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปสกัด เสะ จับน้ำหวานให้ป้าน้อยไหมจับ นี่จับจับตรงนี้เอาวะ
นี่บักอันนี้มันนอนอยู่มันบ่ยอมแต่
โอเค อ่ะให้ป้าน้อย จับจับจับ
อ้ายขอบใจเด้อเดี๋ยวสิ
เมื่อคืนดิมเฝ้าหม้อเผือกให้แม่เบื้องอันติดหม้อหมด
ทุกคน
อืม
วันนี้ไอ้ดี
น้ำหวานมาให้
น้องดีมน้องได้เอาน้ำหวานมาให้
นี่มีนายพุ่น ไอ้ดีก็
กินข้าว
เป้กระเป๋าเก็บไปโรงเรียนละดีก็
งานขอบใจหลายๆเด้อ
โดย ไปดิไปให้ตัวทีต่อ <laughs> มาจับจับนี่
อยากไปโรงเรียนนั่น
ไป เข้ามาเข้ามา อืม มีนาก็อยากไปโรงเรียนไป เอาเงินนี่เด้นี่เห็ดตกโอ้ อืม เอา บ่เปียกไป ย่างเดี๋ยวเสียเลยนะบ่ได้ซื้อขนมสำเร็จ ไปไปหาตัวทีป่ะไปเนี่ย เฮ้ยไป
ไปหาอีเมก่อน
ไปซื้อขนมนะบ่ไปเหรอ ไปยัง ไปไปเข้ามา เข้ามาดิ ไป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 แม่ว่ามาซื้อขนมก่อนนี่นะ พี่ทุกคนน้องดีว่าจะไปหาแม่ก่อนแล้วน้องดิบก็จะไปเอาน้ำหวานตัวทีคนเดียวไป ดูดูดู เค้กที่ไปใส่ เค้กที่ไปใส่เค้ก เอาไว้ไปโรงเรียนเหรอ
เอาไปทำยางอ่ะไอ้ไอ้ดิมฝากเงินเด้อไอ้ด้านเนี่ย
ฮะ โอเค เฮ้ย มื้อนี้ขายอย่างเหรอ อ๋อ มื้อนี้ขายอย่างเนาะคิดว่าบ่ไปโรงเรียน ได้มาไปที ใครชอบล่ะ
ว่าไอ้ด้าว่าเป็นสแต็กเด้อ
ให้แจ็คเออ นี่เห็นตัวอย่างนี้ค่ะน้องดีกว่าใช้ตัวจานเลย ตัวจานน้ำหวานมาให้ เป็นน้ำหวานเผือกตัวทีให้ไปปลูกหัน ดิมดิมเฝ้าหม้อแม่เมื่อคืนนี้อ่านเผือกติดหม้อหมด <laughs> เฮ้ยอันเผือกเสื่อยหมดเลย
คนคนที่มันก็บ่ติด
แฮนเผือกเละหมดเลย <laughs> เหลือแต่ตอนสักครู่ วันนี้น้องดีก็จะกลับบ้าน เผือกน้ำหวานเผือกนี่รับรองว่าอร่อยแน่นอนเนาะแต่น้องดีไปเสร็จแล้วอ่ะ ก็พอเหงื่อว่าเดี๋ยวหาไปเบิ่งก่อน <laughs> อยากหัวน้องดีเฝ้าหม้อให้แม่เบิร์นเมื่อคืนนี้พัดแบบ สูมใส่แต่ไฟบ่คนหม้อ คือจานเขาก็เออบ่คนซอน <laughs> บ่ได้คนแท้ น้องดีดิ นี่ ตอนนี้ประมาณหกโมงน้ำหมอกยังมีอยู่ เอ้ยเจ็ดโมงแล้ว เจ็ดโมงแล้วน้ำหมอกยัง เต็มอยู่เลยเย็น เย็นขนาด น้องดีมือเอาละบ่เนาะเมื่อกี้ย่างไปประตูงั้น นี่ขาวชั่วเลยทั้งหลัง หนาวเลยแบบนุ่งเสื้อแขนยาวแล้วค่อยไปโรงเรียน ขนาดตอนนี้ตะเวนยังแบบจางๆนิดนะ นี่อันนี้ตะเวนนะ น้ำหมอกปกเต็ม ไอ้พวกตะเวนเดือนตะเวนที่ฟังเลยวะ พูนคนน้อยคุณพรพุละไปถามกันว่าเป็นยังคือบ่ไปน้องดีม นี่เป็นยังคือบ่ไปน้องไอ้ดีม นี่ อ้าว เฮ็ดหยังหันวะ นี่เป็นยังคือบ่ไปนำเอ้ยดีม หืม นี่จ๋า ฮะ มีหยังอ่ะ หืม
โอ้ยว่า แม่บอกให้เอาน้ำมันที่ให้แม่อยากเล่นน้ำมีนา
ลิ้นหยังเขาจะไปโรงเรียน
เล่นหน่อยน่าจะซื้อในนี่ละไป
เพิ่นเครียดน้องดีมบ่พาดินน้องมีนา เอาสิไปโรงเรียนแล้วดิบ่ไปวาสนะ บ่ไปเอ้า เดี๋ยวนี้ไปนี่คือบ่ไปซื้อขนม จอยวับเครียดเฉย ไปกินไว้ดีไหม โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมและน้องดีก็ชิขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่พี่ เอฟ ซี บกดข้ามโฆษณาให้น้องดีมกับน้องด้าจังไหนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะดีบ๊ายบายแด้ เพิ่นเครียดบ่ได้ลิ้นน้ำมีนา เดี๋ยวมื้อแลงมาจับเงินเขาไปลิ้นเนาะบ๊ายบายเลยดิ บ๊ายบาย เครียด <laughs> บาย